สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมาเด้อค่ะ มากินตำกุ้งสดแซลมอนเล็บมือนางนำยายน้อย แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้หันโอ้ยมาเด้อมาเด้อ จัดแซ่บๆเลย โอ้เบิ่งสีสัน สีสันอย่างงามเลยค่ะ แซลมอนกุ้งสด เล็บมือนางสามอย่าง สามอย่างรวมกัน มาแซ่บๆนำยายน้อยเลย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องไป FC เวิร์ดสุคู่สุคนมาค่ะ มากินตำแซลมอน กุ้งสดเล็บมือนางนำยายน้อย ยายน้อยพามาแซ่บๆอีกแล้วผักเฮามื้อนี้ก็มีผักกาดหอม มีเลดิสแล้วก็มีมะละจ้ะ มะละอ่อน แซลมอนตอนใหญ่ๆเลย แซ่บโพดโพ มัน กุ้งตัวใหญ่ใหญ่สดๆ หอยดอง แซ่บโพดโพ แซ่บโพดโพพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ มะเขือเทศ หมูกุ้ง พี่น้องป้องปาย หมูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่ๆ สดๆ เลย น้องน้อยข้างห้องไห้ อย่าไห้เด้อลูกเด้อ ยายอัดคลิปอยู่เด้อลูกเอ้ย น้องน้อยข้างห้องเพิ่นไห้ ยายน้อยก็เลยได้หยุดคลิปไปก่อน ข้างห้องยายน้อยมันมีเด็กน้อย มันเพื่อเพิ่นอยากไห้เพิ่นก็ไห้เนาะ เด็กน้อยเนาะ ลำบากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อัดคลิปก็ได้ เพิ่นอยากไห้เพิ่นก็ไห้ได้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเนาะ <laughs> เบิ่งตอนแซลมอน ตอนใหญ่ๆ นะ แซ่บอย่างคัก ถ้าเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อน น่ะ งามขนาดเลย อ้ายแซ่บ มะระก็แซ่บ พู้นน่ะ กุ้ง <laughs> เบล็ด แซ่บโพดโพมะม่วงมักต้น บาดตัว แซ่บสมอยากอะลิ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับยายน้อยเด้อ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บหันมาเด้อมากินพร้อมยายน้อย ว้ายจืดแล้วบัดนี้จืดแล้ว เผ็ดจืดแล้วบัดนี้ ตอนแซลมอนตอนใหญ่ๆ แซลมอนมันมัน เผ็ด หัวกุ้งแก้เผ็ดก่อนเด้อ หัวกุ้งคั่ว แซ่บแซ่บมันๆ ปากเวอะแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ปากเวอะเปิ้งเซิงละ เผ็ด เผ็ดทั้งแซ่บ ตาเริ่มเล็ดแล้ว หอยดอง ตำใส่หอยดอง แซ่บแซ่บ โอ้ย จะไม่ได้ไห้นะลูกเอ้ย ยายอัดคลิปก่อนเด้อ อย่าไห้เด้อ ให้ยายอัดคลิปก่อนเด้อ ฟ้าวไห้เด้อ น้องน้อยข้างห้องเพิ่นไห้ก็เลยได้หยุดคลิปไว้ก่อน เพิ่นบ่สำบาย ทีแรกนึกว่าเพิ่นอยู่นำอ้ายเพิ่น ที่ไหนได้ไปเคาะห้องเอาขนมไปให้เพิ่นนั่น เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่น เพิ่นบ่สำบาย ป้อนยากันก็เลยไห้ ยายน้อยก็เลยได้หยุดคลิปไว้ก่อน <laughs> อุปสรรคหลายหลายเพื่อนๆ เด้อ เฮาอยู่บ้านเช่าเนาะ เฮาบ่ได้อยู่แบบบ้านนอกบ้านหลังใหญ่ มันก็เลยมีปัญหาได้นิดนึง มาค่ะ แซ่บๆ กันต่อ <laughs> แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย ตำน้อยๆ ตำอดเจาะ แต่ว่าแซ่บ นี่ค่ะ จืดลงไปเลย กุ้งสดใหญ่ๆ ป๊าด ตอนนี้คือใหญ่โพดโพแท้ ทั้งใหญ่ทั้งหนา ราดน้ำปลาร้าลงไปแบบนี้เลย แซ่บโพดโพ มะระผู้ใดบ่เคยกินกินเด้อ กินเด้อ มันเป็นยาเด้ แต่กี้ยายน้อยก็เห็นแต่คนอื่นเพิ่นกิน ยายน้อยก็บ่เคยกินคือกัน บัดนี้ยายน้อยก็มาหัดกิน มันเป็นยาต่อต้านมะเร็ง ต่อต้านโรคเอดส์อีหยังได้หลายอย่างเลย แซ่บ ยายน้อยมักกินมันแซ่บ มันกรอบดี เบิ่งพื้นท้อง พื้นท้องหนาๆ เลยพุ้นนะ ว้าย ยายน้อยคือย่านแท้เด้ ยายน้อยสิกินเข้าไปเบิดพุ้นนะ ที่ไหนยายน้อยก็สิกล้ากิน เห็นแต่คนอื่นมันกินก็ตอนใหญ่ๆ หันกัดกวบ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  แซ่บแฮง ตรงพื้นท้องเพิ่นน่ะมันมัน แซ่บ ว้า กินไปกินมาก็อิ่มเด้ พี่น้องเอ้ย อิ่มแล้ว เหลือสองตอน แซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็สิพอแค่นี้เด้อ เหลือสองตอน ยายน้อยฝืนต่อบ่ไหวละ อิ่มแฮง แซ่บ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ พี่น้อง FC เบิดทุกคู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อ พี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวเมียนมา เบิดพู้นแหละ พี่น้องทั่วโลกพู้นแหละ เบิดทุกคู่ทุกคน โชคดีเด้อ สิปีใหม่ละจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะ